มันบ่มีไหมดู
ฮะ
จะเมาอย่างนี้เลยนี่
เปียง
ผสมกันเบียร์ตาม
มึงได้กินมึง
เดี๋ยวนี้หอมปะครับ
ได้กินมึงได้กินมา ฮะ
หอมปะครับตัวนี้
มึงกินเขาวะ
นี่ละ
มึงไปตัดผมร้านไหน
เด็กลักลับ
<laughs> ปาดดวงทรงผมไหมมึงไปตัดร้านไหนมึงเอาเขาเป็นยังคือตัดให้มึงมาแล้วน่ะทางข้างมึงคือแหว่งจังซั่น
เอาเขาเทียนดาวมาได้แล้วเมื่อกี้
<laughs>
เจ็บมาแล้ว
เป็นยังก็คือเฮ็ดดาวมาแล้วจังซั่นมึงก็บ่ให้เขากรีดดาวให้มึงโลดมันสิยากอีหยัง
เออเฮ็ดบ่ได้
เออ
มันเมาเก่ากัน
โอ้สาวกฐินนี่ครับ คันมึงตัดผมตัดหนวดจังซี่ตั้งแต่มื้อสาวกฐินมาเนี่ยมึงได้รับรักเขาแล
โอ้้ยเฝ้าเลย
ว
เปลี่ยนใจก็ได้ดอก
เขาสิเปลี่ยนใจขี่สมมาเขาไปฮอดแทนเหรอ
นี่
เห็นว่ายอง
เราชุมไปยิงกันจังซี่แหละ
เป็นหยังอยู่ว่าซั่น
ได้แล้วเอิ้นบ่แม่นใจง่าย
<laughs> โอ้ ตาย
เขาต้องถอดรูปซึมเนาะ
มึงกินบ่เรา
บ่
นั่น
หิวข้าวบ่คัก
นั่นไม่อยู่ข้างเสาไฟไหมไปเอามาน่ะเปียกคำหนึ่ง
นั่นแหละ
ย่างไปเอา
เรียกไว้บ่กินดอก เย้เจ๊หอมแท้ เออหอมดูได้ปะ
นั่นละหอม มึงเห็นบ่นั่นน่ะนั่นน่ะเปียกเข้าไป
เส
ข้างเสาไฟน่ะไหม
มันบ่แม่นดอก
เอามันเป็นจังสิบ่แม่นเดี๋ยวนี้กะกูเอาเป็นผู้เก็บส่งไว้คักๆแม่นี่ไหม เอา
เราหยัง
เอามึงดมมึงก็ฮู้ตัว
สีเหลืองอ่ะ
กับข้าวแล้วพอดีน่ะมากินข้าวนำกัน
เฮ้ยอย่าใส่อย่าใส่ท่านได้ล่าง
เอาออกก่อน
ว้าที่หอมดอกเจียว
มันได้เหล่ามันลืมบักหอมบักแห้งงบหมอมึง บักแห้งจ่อตับมึง <laughs> เนี่ย มึงลองกินมึงโดยที่ว่าบ่ต้องใส่น้ำ
อันนี้เขาเล่นบ่ได้นี่บ่ได้บ่
เออ
ใส่กลับได้บ่โอ้
โอ้ยเฮียเบิด
ว้า <laughs> เราเหี้ย มึงหน่อยไหม
มันเฮียใส่หอดไก่เอามาจับเอา ตีนมาอัน
แล้วจะบ่ได้เงินน้ำหมดหรอก
เออเอาตีนให้มันเอาตีนให้มันน่ะนะ
นี่แหละนี่แหละไว้ถามมา ไปบ้านไหนก็กึ่งกึ่งอ่ะ
ป้า มึงมาหอนติ10 ล้าน
ป๊าด
เสียงรถผู้ใดวะเขาเรียนดินยามมื้อคืนติ มาพี่มาพี่มากินข้าวนี่
อันนี้กันจอเราจริงๆนี่
เอาเขาเรียนดินยามมื้อคืนติ
น้ำเป็นบอกว่ามัน
โอ้ <laughs> ยามเวียนเป่าบ่ เสียงรถบักจวดตัวนั่นน่ะ ฮะอ๋อเขาออกไปบ่ เสียงรถเขาออกไปบ่เฒ่าแก่มึงออกไปบ่ต้น
เขาไปกินเงินยังไงเนาะ
ฮะ
เขาไปกินเงิน
ไม่เป็นเฒ่าแก่ตั้งมื้อนี่
เอานี่เราพูดได้สามหมื่นเราก็แบบนั้น
ฮะ
ถ้าของเขาท่านได้ใส่อยู่ไหม
เรื่องก่อน
เขาได้สามหมื่นเราก็แบบนั้น
โอ้ เขาได้30,000มาบ่ออกไปเกี่ยเงิน มึงก็มาทันแต่ว่า10 ล้าน
ฉันบ่แบงเนี่ย
เนอะ
ฉันบ่แบง
โอ้ดิ <laughs> มากินของใหม่ก่อนเนี่ย นี่ส่วน10 ล้านกินเขาพี่น้อง
แหมเบิ่นสามเลยว่ะ
มึงคิดยังไงมึงก็ไปตัดผมผู้ใดบอกไปตัด
แต่วันนั้นหลับ
เออ
บอกเขาว่าเอา ลูกดาวเด้อบ่นะ
เอามากินเขา ยังกันเนี่ย
มันสิเหลือเด้อถูกสามบังมัน
เอาเขามายังอันนี้ยังยองพี่แม่ข้าวเหนียวมั้งเอาจานมายัง
เอาจานไปไว้ก็ได้
เอาจานไปไว้ข้างล่าง กินข้าวเหนียวเอา นี่เจมทำเมนูเดิมครับ ไก่ครับไก่
ที่ขึ้นมาหาบินอยู่นี่บินสีชมพูอยู่ตั้งยัน
บินยังกี่เลยนี่
กินไหม
หาบินน่ะ
บินไปเชียงกันน้ำเขาอ่ะ
แม่น
มึงก็บ่มากินเขา
มือเชี่ยเรียกกันเก็บไปว่าท่านหมดอยู่ไหม
มึงก็บ่มากินเขาก่อน
เพื่อนจะยังจางเหรอ
มึงไม่จางหรอกแซ่บอยู่
โอ้เขาดำกินไม่ได้นี่น่ะ
ยังก็กินบ่ได้
ลูกนี่น่ะ
เนี่ย
จะคำไหน
ฮะ
กินนะพี่นะ
โอ้ยมือแม่ มือมันก็ขี้ไล่เด้
เอาคำใหญ่กว่านี้ป่ะ
ล่างมาแล้วดีแต่วันน่ะ
เอายังสิกินยัง
กินตีนนะ
เออ
เอาตีนให้มัน
อันไตก็เป็นตับเพราะ มันบ่มีเพราะมันไตเพราะมันไตแล้วไหม
บ่มีเครื่องใน
ปอบกินมัน
เป็นยังมันคือเอาปอบกินหมด
จับว่าแต่
ยัง
ก็ตุ้งกันเลย
เอาเขามา
ไม่มาส่วนเด้อ
เด้ย
สายร้อนที่กันเลย
ขึ้นเอาเลย
แอบอย่างเดียวเลยทาง
ส้มระแวงแดงหลอนนี่บอกยองอ่ะ
สมแรงแดงร้อน
ว่าแต่สีแดงเอามัน
<laughs> เอามันก็บอก เดี๋ยวกูจะเอาเม็ดอันยาคุมมาพ่นสีมึงดอก
เอานั่นหรอ ว่าแต่ได้หลาย กินเอาไปเลยไหม
กินเหล้าบ่ได้ เขาซื้อเอาเขาไปถามมึงเดี๋ยว
อันนี้ก็กินมัดแล้วจะเป็นหรอ เอาเข้ามาไปนะ
เขาจะไปหอแถมเหรอ
นั่นแล้ว
บักไทยจะไปเหรอ
ผมเป็นอย่างนั้นเลยใช่ไหม
มึงปวงจ้ะเออมันนี่มันเสาร์เนาะแมนมึงคือหัวใจว่ามีงานไหนวะ
เทอยู่ห่างในน่ะ
ฮะ
เขาประกาศเดี๋ยวเขายางไม่ได้เทดินอยู่ใน
เอาสุไปเจ๊หัน
พอแล้วผมเทเดียว
ไปเจ๊อยู่หัน มึงไปเจ๊อยู่หันไหน เอาโควิดเขาเปิดอยู่ที่ไหน
หอมหรือยังเนี่ย เนี่ยกันดี ผมว่าแย่กันแย่เขาลวด ก็ต้องที่เรากว้างแย่แย่อย่างเดียว
โอ้เนี่ยอยู่อันงานไหน
เนี่ย มันเก่า
มันบ่มีงานกาชาดได้ปีนี่
นี่ เดือนนานดิ
เลยไปเป็นร้อยกระทงเดียว
โอ้มึงบ่กินเขานั่นนะย่านบ่ได้กินเหล้าน้ำเขา
กินเราบ่ได้
เออเอา
นี่เรามันแนวบ่ได้เช็คเกี่ยวน้ำมูนี่
แปลงก็บางหัน
กินเรานอนตัวเกี่ยวเราจะบากกับบ่เอาดิ
<laughs>
ขึ้นที่แม่ก็ห่อประตูไตให้กินก็บ่ได้
เอาแปลงก็บาง
ทอดประตูไตให้ไหม
โอ้ มึงเหี้ยมึงเอ้ย
ขึ้นมาหมดอย่างจัง
เออ
บ่อยู่ดื้อ
มึงได้เจ้ามื้อนี่
ว้ายนี่แหละที่มา เที่ยวละพัน
ฮะ
เที่ยวเดียวเนาะ
โอ้บางหัน
เอาเรียนดินเที่ยวละพันเติมมัน1,000เที่ยวนึง
<laughs>
โอ้ยไปดินไปมาเรียนดินเดี๋ยวละพัน
เอา เขาเห็นกี่ล่ะ
เออตายละ
มือนี่นั่นบ่ตัวยังเป็น
เออ เอามากินเขามึงก็มากินเขา
กินไม่ได้มั้ย
กินมึงกินมึง จะดีไปไหน
เรื่องพี่น้อง
ไป
เฮ้ย กินไม่ได้นี่
เมื่อใดถ้ามึงนอนมึงเหงามึงก็เอิ้นบักยองไปน่ะมันมัก ล้างดากดีๆฮะ
เสียคนเหรอครับ เสียคนเหรอ
<laughs>
แต่ว่าหน้าผมใกล้เสียคนเลย
เออ เออ
โอ้ยยังไงมันหน้าตายหมดเลย
เอา
ก็เป็นตัวคนมันก็อันนี้ก็เพราะเรากับอันนี้แม่หน่อย
เจ้ หัวหน้ามึงมีเมียหน่อยจิ
มีทุกคนเป็นเดี๋ยวนี้ไปไหนมาไหนเมีย น้ำเอาที่ไป เจ๊ จะปล่อยได้น่ะ เริ่มมีงานแล้ว เห็นว่าแต่พอมีงานก็เริ่ม
อยากจะบ่มี
มันยันแต่บ่มีมันต้องบอกกูหาอยู่บอกบ้า
นั่นเพราะว่าใส่เงินน่ะ ไม่ใส่เงินใส่กันน่ะ
แม่น <laughs>
หาคนมารับภาระอยู่
เดี๋ยวมื้อสิจับหันเออจับ ผง
เออ
เก็บทุกกินนี่นะ
อยู่ไหนหงอยู่ไหนอีก
นี่เราก็ไปน้ำอยู่เนี่ย
เออไป <laughs> ดีครับ มากินข้าวเด้อพี่น้องลืมเอิญพี่น้องกินข้าว
แจ็คอะไร เปลี่ยน
มื้อนี้แซ่บกว่าซุมื้อเด้มื้อนี้ มื้อนี้มันเผ็ดร้อน มันบ่มีตะไคร้หลายแต่ซุมื้อตะไคร้มันหลาย
รัก
มื้อนี้บ่มีตะไคร้เห็นบ่ ยอง มึงว่าอันนี้กับจีหนูมึงมาขึ้นไหนแซ่บ
โอ้
นี่แล้วเนาะ
เมื่อกี้หนูมันเดี๋ยวเบิ่งอยู่ในกล่องก็ยังบ่เป็นตาเบิ่งอยู่
<laughs> ไปยังเตะกันบ้างกัน
มันเป็นลักษณะที่ว่า
<laughs>
บ่ผ่านบ่ผ่าน
เออหนู
กินได้ไหนเนี่ย
ไปว่ามันตองว่าไหมเกียร์เนาะ
บ้าดิจะมาแหมหมดจะมามันหนูออกหมดไหม
โอ้โห
มันเป็นลักษณะที่ว่าว่าไหมหรอกมันขึ้น
โอ้ เอาพี่น้องขอตัวกินข้าวกันเด้อขอให้มีความสุขครับผม
หัวยังไข่ก่อน
สวัสดีครับ
หนูมันมาจากนี่เหรอ
อืมหนูหลังอ่าน